สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
บี้ สุกฤษฎิ์ถูกตามหาหายตัวจากวงการกว่า สอง ปี ก่อนเตรียมตัวอยู่บ้านพักคนชรา หายหน้าจากวงการบันเทิงไปนานสำหรับบี้ สุกฤษฎิ์ วิเศษแก้วหรือบี้เดอะสตาร์ช่วงหลังๆเรามักจะเห็นบี้เข้าหาทางธรรมะซะส่วนใหญ่ทั้งเข้าวัดทำบุญตลอดจนใครหลายคนเริ่มสงสัยว่ารวยแล้วแน่ๆถึงไม่กลับมารับงานในวงการบันเทิงเลยโดยบี้เล่าว่าวันเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่จะอยู่วัดแต่วันจันทร์ถึงศุกร์จะแบ่งเวลาไปทำงานบ้างหรือกลับบ้านที่เชียงใหม่บ้างนอนเล่นบ้างออกกำลังกายบ้างส่วนใหญ่ที่คนมักพูดว่ารวยแล้วก็ไปอยู่วัดได้ถามว่าจริงไหมมันก็จริงนะแต่ว่าคนเราเลือกความสุขได้คนมีความสุขอย่างไรก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นเราไม่ได้ขวางใครความสุขของใครก็ของเขาไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามสุดท้ายก็ส่งผลรวมมาที่จิตใจทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้มันไม่แน่นอนก็จริงอย่างเพลงที่พยายามทำแทบตายแต่ไม่ดังแต่บางเพลงรีบๆอัดรีบๆปล่อยกลับดังขึ้นมาผมไม่ได้ถ่อมตัวแค่กลับมาคิดว่าการเหลิงมันให้อะไรกับเรากลับมาได้บ้างแต่ถ้าเขาเหลิงมันก็เป็นความสุขของเขาอันนี้เราไม่ว่ากันเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ความสุขของเราเมื่อถามถึงเรื่องการมีครอบครัวบี้หัวเราะดังๆพร้อมกับบอกว่าผมไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยไม่ได้คิดอยากจะมีครอบครัวไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยเมื่อก่อนอาจจะนึกนะตอนที่มีแฟนอยากมีครอบครัวอยากมีลูกแต่ณตอนนี้อันนี้ความคิดเรานะเวลาเราเห็นเพื่อนเรามีครอบครัวมีภรรยามีลูกบางครั้งมันไม่ใช่ความสุขของเราแต่เป็นความสุขของเพื่อนเมื่อถามว่าแก่แล้วจะอยู่กับใครบี้ตอบกลับอย่างไวว่าถ้าแก่แล้วก็อยู่บ้านพักคนชราสิถามว่าอยากมีความรักไหมก็อยากมีเหมือนกันแต่ผู้หญิงเขาก็มีความฝันอยากแต่งงานมีลูกซึ่งพื้นฐานตนเองไม่ได้อยากมีครอบครัวและลูกเรื่องแฟนก็เหมือนกันไม่อยากมีอยากอยู่คนเดียวมากกว่าเพราะมันอิสระดีแต่เชื่อเรื่องเนื้อคู่เรื่องบุพเพสันนิวาสแต่ในใจก็คิดว่าอย่ามาเลยดีกว่า
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ
ขอบคุณครับ